ใครที่กำลังจะเทเคมีกับ A-Level ปีนี้นะครับ ฟังคลิปนี้ก่อนแล้วค่อยตัดสินใจ น้องๆที่เรียนเคมีแล้วรู้สึกไม่ชอบนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากว่าเฮ้ยต้องจำอะไรเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็มีการคำนวณที่ซับซ้อนใช่ไหม แล้วก็ไม่เข้าใจอะไรเลยนะครับ ถามว่าแล้วต้นเหตุของความไม่เข้าใจเนี่ยมันอยู่ตอนไหนนะ จริงๆแล้วนะครับ พื้นฐานเคมีทั้งหมดในม สี่ ห้า หก หรือแก่นเคมีต่อจากนี้นะครับ ก็คือเคมีม สี่ครับ ตอนเปิดมาเนี่ยน้องจะเจอเนื้อหาของตารางธาตุนะครับ คราวนี้ในปัจจุบันเนี่ยเนื้อหากระทรวงเขาอาจจะไม่ได้เรียนตารางธาตุมาเป็นอันดับหนึ่ง เออคุณครูบางโรงเรียนก็อาจจะพาพวกเราไปไง ไปออกทะเลไปคำนวณอะไรก็ไม่รู้นะครับ พวกความปลอดภัยอะไรเงี้ยเขาจะเน้นนานไปหน่อย โครงสร้างอะตอมมันจะพูดเยอะไปหน่อย จนกระทั่งลืมแก่นว่าวิชาเคมีเนี่ยภาษาคือตารางธาตุนะครับ ถ้าเราเข้าใจตารางธาตุ <coughs> เราก็เหมือนกับเข้าใจกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ การผสมคำของกอไก่ถึงฮอนกฮูกก็คือการเขียนสูตรเคมีนั่นเอง น้องก็ต้องไปอ่านต่อในบทพันธะเคมีนะ ที่เป็นการเขียนสูตรสารประกอบไอออนิก แล้วก็การเขียนสูตรโคเวเลนต์นะครับ น้องอาจจะไม่เข้าใจพันธะเคมีเลยก็ได้ แต่น้องเข้าใจการเขียนสูตร น้องก็จะสามารถไปต่อในบทคำนวณเทอมสองได้อย่างดีเลยนะครับ